เพชรหอมพร้อมลุยสัปดาห์นี้นะคะ พาคุณผู้ชมมามูเตลูค่ะ เขาบอกว่าสักลายมือเศรษฐีร้านนี้ดีร้านนี้ดัง อยู่วิภาวดี หกสิบสอง นะคะ กะว่ามาเจอแน่บ้านไม้ทรงไทยสองชั้นยกใต้ถุนสูง ไม่ใช่จ้า เป็นสถานที่โอโถงแล้วรถแล้วจึงอยู่กับอาจารย์ภาค่ะ สวัสดีค่ะ
เริ่มต้นนะคะ ที่จริงสักลายมือเศรษฐีเนี่ยไม่จำเป็นต้องเห็นสีก็ได้นะคะ เป็นสักน้ำมันก็ได้ พุทธคุณเท่ากัน
น้ำมันอะไรคะอาจารย์ภา
อันนี้น้ำมันว่านค่ะ
อืม
ผ่านพิธีมาแล้ว จะเป็นว่านดอกไม้ว่านอะไรพวกนี้นะคะ
สำหรับขั้นตอนการสักนะคะ ก็จะมีการใช้ปากกาลงไปก่อน ว่าจะสักตรงไหนอย่างไร หลายคนที่สักก็จะมีสีแดงเข้ม สีแดงอ่อนติดมือแตกต่างกันไป ในระหว่างการสักจะให้ท่องบทสวดทำสมาธิ บทสวดที่แนะนำคือบทสวดมหาจักรพรรดิค่ะ
ทำเสร็จแล้วข้อที่หนึ่งคือหนึ่งเราจะให้ล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่ พระอรหันต์ที่บ้านเราจะให้ไปดูแลก่อน ขออโหสิกรรมท่าน แล้วก็นำน้ำเนี่ยมาอาบ อ่า ข้อที่สองเราจะให้ปล่อยปลาหน้าเขียง ข้อที่สามเราจะให้สวดมนต์คาถาจักรพรรดิ สวดและให้อุทิศส่วนกุศลให้กับตัวเอง เทวดาเจ้ากรรมนายเวร
อาจารย์ภาเริ่มต้นสักเมื่อประมาณ ห้าถึงหก ปีที่แล้ว ลูกค้าเยอะขึ้นทุกปี เพราะธุรกิจเกี่ยวกับการมูเตลูได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดมีผลสำรวจอาชีพเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าอาชีพเกี่ยวกับสายมูหมอดูก็ติดหนึ่งในสิบด้วย
ธุรกิจเกี่ยวกับสายมูมีแต่ดีขึ้นปังขึ้นจริงหรือเปล่า
ปังมาก
อืม
แล้วลูกค้าที่มาเนี่ย ลูกค้าเก่าๆทั้งนั้นเลยนะที่กลับมา
ลูกค้าคนนี้บินตรงมาจากมาเก๊าเพื่อมาสักลายมือเศรษฐีกับอาจารย์ภา บอกว่าสักแล้วเฮงปังจนต้องตามกลับมาซ้ำในระยะเวลาไม่ถึงห้าเดือน
วันนี้มาหาอาจารย์ภาไม่ใช่ครั้งแรก
ใช่ค่ะ ครั้งที่สองแล้ว
ทำไปรอบที่แล้วทำอะไรบ้างแล้วรอบนี้กลับมาทำอะไรบ้างคะ
ก็รอบที่แล้วก็ทำมาชุดใหญ่
Full set
โอเคแล้วก็รอบนี้ก็มาเพิ่มไฟอะไรอย่างงี้
อืมคำว่าปังนี่มันคือมีอะไรแบบประมาณไหน
ก็ งานเข้ามาเรื่อยๆงานเข้ามาเรื่อยๆโดยแบบว่าอ่ะมันจะเว้นอยู่วันสองวันเนี่ยอยู่ดีๆมันก็จะมีลูกค้าทักเข้ามาเลยอ่ะสองวันเนี้ยทำให้เราแบบไม่ได้หยุดเลยทำทุกวัน
อ่า ก็คือแน่นฟูอ่า
ฟูหมด
แต่มีคำเตือนเหมือนกันนะคะสำหรับการจะเลือกสักกับอาจารย์ท่านไหนสำนักไหนต้องเลือกให้ดี เพราะสักผิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ
ในยุคนี้เนาะคนชอบมูก็จริงแต่แต่ละจุดที่ไปสักลายมือบางทีมันแทนที่จะเปลี่ยนเป็นบวกอ้าวมันไม่ work เปลี่ยนเป็นลบ
ต้องศึกษาให้ดีๆ เพราะว่าเส้นผิดชีวิตเปลี่ยน
อืม
มันผิดไม่ได้ แล้วการสักไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะดีหมด ต้องแก้กรรมด้วย
เน้นย้ำนะคะว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ อาจารย์ภาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ทำมาเนี่ยนะคะ สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หลังจากนี้ให้ทำบุญ ปล่อยปลาหน้าเขียง ล้างเท้าขออโหสิกรรมจากคุณพ่อคุณแม่แบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ คิดดีพูดดีทำดี อย่าปิดกั้นตัวเองด้วยคำพูดไม่ดี ความคิดไม่ดีหรือว่าความเครียดด้วยนะคะ จีราเชษฐ์บุญเลิศถ่ายภาพ สัปดาห์หน้าเพชรหอมพร้อมลุยจะพาไปลุยที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ